สดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับคลิป random ค่ะว่ารักหมาเด็กจะเจ็บไหมนะคะ รักหมาเด็กนะคะหมาเด็กนี่ไม่ใช่น้องหมาจริงๆนะ แต่หมายถึง คนรักที่เป็นทำตัวอ่อนเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมีความรักที่ต่างวัยเนาะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ รักหมาเด็กจะเจ็บไหมเนาะบางครั้งเวลาที่แบบเรามีความรักอะค่ะสิ่งที่แบบเราไม่มั่นใจเลยว่าเออมันจะไปได้ยาวหรือเปล่าเนาะสำหรับคนที่แบบ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ใครเจอคลิปนี้เรากำลังมีหมาเด็กเนาะในเป็นของตัวเอง <laughs> เป็นเป็นหรือว่าแบบกำลังคุยกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองดูกันได้ค่ะ Energy เดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันก่อนว่าเออคุณคือใครนะคะ ถ้าใช่ไปต่อถ้าไม่ใช่ก็ถ้าจะฟังแบบขำๆก็ได้ หรือว่าถ้าจะแบบเอ่อแบบปัดผ่านก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ แต่ว่าถ้าใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะ แล้วก็ถ้าดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อที่บ้านเขียวได้เลยจ้า โอเค เดี๋ยวไปดูนะคะ ดูที่ energy ของตัวเองก่อนนะคะ ว่าคุณคือใครนะคะ The Hierophant ค่ะ Eight of Wands อืม Nine of Wands นะคะ Seven of Pentacles Magician นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะ Five of Swords จริงๆ Energy ของตัวคุณนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินพฤษภมังกร หรือจะเป็นธาตุลมเมถุนตุลกุมก็เป็นไปได้ค่ะ เป็นคนที่เอ่อเหมือนกับแต่รู้สึกว่าตัวเองเราคุณเองอาจจะเป็นเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็มี energy ที่แบบว่า เป็นคนต้องการชีวิตที่มันเติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะคะ การเรียนรู้อะไรของคุณอ่ะมันมันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็คือถ้าคุณมีแฟนหรือว่ากำลังจะคบกับเด็กเนี่ย คือคุณอาจจะพูดคุยมาสักพักหนึ่งแต่คุณไม่มั่นใจหรือว่าในอีกมุมหนึ่งค่ะ Five of Swords เนี่ยจะเป็นแบบ energy บอกจริงๆ ฉันไม่มีใครฉันก็อยู่ได้นะ Five of Swords เนี่ยมันเหมือนกับคือถ้าแบบไม่สนไม่แคร์กันอันเนี้ยมัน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 ไม่ใช่อะไรเงี้ยนะคะ แต่รู้สึกว่า energy ของตัวคุณนะคะคุณเป็นคนที่มีความพร้อมอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้แค่ไม่มั่นใจเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าจริงๆไม่มีใครเราก็อยู่ได้อยู่แล้วไง <laughs> ใช่ไหม ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าหมาเด็กของคุณเป็นใครอ่ะมาดูกันนะ Three of Pentacles King of Wands Nine of Swords Death Four of Cups แล้วก็ Ten of Swords เหรอ มีโอกาสจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือว่า เอ่อเป็น ธาตุดินก็ได้นะพฤษภกันมังกรนะคะ แต่ Two of Cups ขึ้นมานะ ดูมีความเป็นเนื้อคู่อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ energy ของคุณกับเขาเนี่ย ตัวคุณนะมีความพร้อม แต่ว่าตัวเขาว่าเหมือน เหมือนพยายามตัดหรือว่าพยายามปฏิเสธอยู่อะค่ะ ดูเหมือนกับตัวเขาเนี่ยจริงๆถึงจะเด็กกว่าในอายุเนาะแต่ energy ความเป็นผู้ใหญ่ก็มีค่ะ Three of Pentacles เนี่ยเป็นที่ปรึกษาที่ดีเนาะหรือว่าให้คำปรึกษาที่ดีกับเราได้ แต่ว่ามีนิสัยที่ค่อนข้างหนึ่งคือมี passion ข้อดีคือมี passion นะสองคือมุทะลุอืมคือข้ออันนึงก็คือมุทะลุดุดันนะคะ energy ตอนนี้อาจจะเป็นคนที่งอนกัน หรือว่าเป็นคนที่ทะเลาะกันอยู่ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเลิกกันไปแล้วหรือเปล่านะคะ เพราะว่า Ten of Swords แล้วก็ Death and Rebirth ขึ้นมาเนี่ยมันมีความมีความแบบเหมือนเลิกลา หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบหมด passion หรออะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า Two of Cups ขึ้นมานะ energy คุณกับเขาเนี่ยดูเป็นเนื้อคู่นะคะ The Fool ความรักมันดู อยากเริ่มต้นใหม่ ถ้าดูตรงเนี้ยคือแบบถ้างอนก่อนหน้านี้มีปัญหาก่อนหน้านี้เขาอยากกลับมาหาใหม่ หรือว่าในอีกมุมหนึ่งถ้าวันนี้กำลังปฏิเสธเขาอยู่อะไรเงี้ยเนาะ Energy The Fool เนี่ยมันเหมือนกลับมาเป็นเพื่อนกันกลับมาเล่นกันหน่อยเถอะอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ถามว่ารักหมาเด็กจะเจ็บไหม อืม เรามาดูกันว่าความรักของคุณกับเขานะคะ ตอนนี้มันเป็นอย่างไรนะคะ The High Priestess นะคะ Emperor Six of Cups เป็นแฟนเก่าเหรอ กำลังคิดถึงแฟนเก่าอยู่หรือเปล่านะคะแล้ว The Star นะคะ อาจจะเป็นคนเอ่อที่ เคยเป็นหมาเด็กเนาะเป็นหมาเด็กแต่ว่าคือถ้าถามว่า energy ตอนนี้มันเหมือนแฟนเก่าที่เราอาจจะแบบมีเรื่องหรือบางคนอาจจะยังไม่ถึงขั้นเลิกก็ได้นะ แต่มีเรื่องมีราวทำให้มีเรื่องของมือที่สามมีเรื่องของความเจ้าชู้ความเป็นเด็กเนาะมันทำให้แบบ energy เอ่อมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันมีความ High the เอ่อ the Hierophant เนาะเอ่อขอโทษนะคะ The High Priestess ที่ขึ้นมาเนาะบอกบอกว่ามันเป็นเนื้อคู่แหละ แต่ว่าเนื้อคู่คนนี้มันมันมาเพื่อเรียนรู้และเติบโตค่ะ ถามว่ามันจะเจ็บไหม มันคงเคยเจ็บมาแล้วแหละ หรือว่าตอนนี้อาจจะทะเลาะกันอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่า Six of Cups เนี่ยมันมี energy ของแฟนเก่าเนาะ บางคนอาจที่มาเจอคลิปนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้ แต่ว่า The Star มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ จริงๆเนี่ย ก่อนหน้านี้อาจจะเจ็บมาแล้วก็ได้ค่ะ แต่ว่า Nine of Cups เนี่ยพอไป explore ไปหาแบบอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็รู้สึกว่า จริงๆแบบ จริงๆมันอาจจะมีความรู้สึกดีๆ ที่อยากจะกลับมา แต่ว่า Five of Swords ที่ขึ้นมาเนี่ย energy ของตัวคุณอาจจะเป็นมันตรงกับ energy ของตัวคุณที่แบบว่าไม่มีเขาจริงๆเราก็อยู่ได้นะ แต่ถามว่าถ้ากับคนเนี้ย ถ้าเขาถ้าถ้ากับคนเนี้ยมันจะไปต่อได้ไหม อืมเพื่อนเดิมนะให้แบบ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง โห ไม่มีเขาเราอยู่ได้ใช่ แต่ว่าอยากให้ลบ energy นี้ออกไปเนาะหันหน้ามาคุยกัน คือถ้าดื้อดึงอ่ะ มันก็จะมีเรื่องที่แบบมันคืออย่างนี้ค่ะ ถ้าถามว่าจะเจ็บไหมเนี่ย มันน่าจะเคยเจ็บมา แต่ว่า the high the high priestess นะคะ แล้วก็ตัวของ the Hierophant เนาะ Ten of Pentacles แล้ว Two of Cups King of Cups ขึ้นมาเนี่ย คือห้าใบ เอ่อ ขอโทษนะคะ หกใบนะคะ ห้าใบเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันว่าไปได้ ขอให้ปรับให้จูนเข้าหากันเรียนรู้ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็ Five of Swords เนี่ย มันมี energy ว่าไม่มีใครอยู่ได้ก็จริง แต่การมีเขามันอาจจะดีกว่าก็ได้ค่ะ การเข้ามาในการการมีคู่สักคนในคู่ที่เป็นหมาเด็กอันนี้เนาะ มันคนนี้เขาเติบโตได้ แล้วมันมีโอกาสพัฒนาไปเป็นเรื่องของการแต่งงาน การมีครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวมากขึ้น แล้วก็ King of Cups เขามีจิตใจที่ดีอะค่ะ หนึ่งคือมีศีลธรรมเนาะ สองก็คือมีความเป็นเนื้อคู่อยู่แล้ว แล้วสามก็เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่มีศีลเสมอกัน ถึงเขาตัวเขาตัวเขาเขาอาจจะดูอายุน้อยกว่านะ แต่ว่าหรือตัวเองเนี่ยอาจจะมั่นใจหรือว่าแบบเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่มีใครฉันก็อยู่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าการมีใครสักคนที่เป็นแบบ เป็นที่ปรึกษา เป็นเป็นที่เอ่อพักใจของคุณนะคะ มันจะทำให้คุณไปได้ดีกว่าแล้ว คือถ้าดูตรงเนี้ย Ten of Pentacles เนาะ คือยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรวยนะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คนที่มีหมาเด็กเป็นของตัวเองนะคะ หมาเด็กที่เขาคิดถึงนะคะ เขาจะเขาเป็นเนื้อคู่นะ ถ้าจะให้โอกาสเขาเนี่ย มันได้นะ อย่าแบบคือแต่ด้วย energy ของ Five of Swords เนาะ มันเป็น energy ของความรู้สึกว่า เออ ไม่มีใครฉันก็อยู่ได้ มันก็จริง แต่อยากให้กลับมองมุมกลับว่าไม่มีอ่ามีเขาแล้วชีวิตเรามันจะดีกว่าหรือเปล่านะ แนะนำอะไรสำหรับคนที่เจอคลิปนี้คะ Page of Wands ถ้าทะเลาะกันอยู่นี่เริ่มต้นใหม่นะคะ The Hierophant เอาเอาเรื่องศีลธรรม เอาเรื่องเอาเอามามองเป็นครูหรือว่าก็กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ The Fool ขึ้นมาเนาะ Four of Swords กลับมาทบทวนนิดนึงค่ะ Devil ขึ้นมาเนาะจริงๆเรารักเขาแหละ Devil ขึ้นมาเนี่ยมองในมุมของว่า แนะนำอะไรอะ Devil ให้ลองกลับไปดูเรื่องของ อ่าอันนี้มันเป็นคำแนะนำเนาะ Devil ตังก็เลยมองว่า เออมันมีความโหยหากันอยู่แล้ว ใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ Devil เนี่ยในมุมมุมครั้งหนึ่งเนี่ยของคนที่เป็นคนรักกันเนาะอาจจะหมายถึงเรื่องเซ็กส์อาจจะต้องไปเติมเต็มเรื่องนั้น คือสิ่งที่ไพ่แนะนำนะ เริ่มต้นใหม่ให้โอกาส หรือว่าถ้าให้โอกาสเขาอะก็ไม่ใช่แค่ให้โอกาสเขาหรอกค่ะ เป็นเป็นการให้โอกาสตัวเองด้วย ถ้าคนนี้คุณความสัมพันธ์มันแบบว่ายังไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวาดีอย่างเงี้ย ให้โอกาสเขากลับมาทบทวนแล้วก็เรียนรู้ค่ะหนึ่งคือมันมีความรักสองก็คือมันมันมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่มี passion ต่อกันนะคะ ยังไงอะลองแบบปรับลองจูนเข้าหากันดูดีๆสิไพ่ขึ้นมาแบบเลิศมากเลย The Lover แล้วก็ Ace of Wands อะเริ่มต้นกับคนนี้ได้ค่ะแต่ว่า energy ของคนนี้เป็น energy ที่ดีและมีโอกาสพัฒนาด้วยนะคะ รักหมาเด็กมันอาจจะเคยเจ็บค่ะ แต่วันนี้ถ้าเราปรับเราจูนนะคะ ทุกความรักเนาะรักทุกคนน่ะมันก็ไม่มีความรักคนไหนที่มันดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มันอาจจะมีเถียงกันบ้าง มันอาจจะมีทะเลาะทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง หรือว่าจริงๆแล้วคนเราอะค่ะ มีความสุขในตัวเองได้ เราว่าอย่างอย่างที่อย่างที่ไพ่บอกเลยว่า การมีเขามันอาจจะดีกว่าไง มันอาจจะมาเป็นคู่คิด มันอาจจะมาเป็นที่พักใจ มันอาจจะมาเป็นที่ที่ทำให้เรามีความสุข แล้วก็เอ่อมันเติมเต็มใน ทุกๆด้านของชีวิตคุณนะคะ ฉะนั้นน่ะตามองว่ารักหมาเด็กได้เลยค่ะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ใครนะคะเข้ามาแล้วก็ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตานะคะ แล้วก็ใครอยากรับ energy นี้ก็พิมพ์รับคำทำนายนะคะ ส่วนต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ Line Official เขา ไลน์ แอด แอด Tarot by Luktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย